ที่โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีเปิดการจัดงานวันครูครั้งที่ 70 พร้อมมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่น และพบปะให้โอวาทแก่ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และผู้มาร่วมงาน โดยมีข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา จากสหวิทยาเขตเมืองม่วง 30 สหวิทยาเขตเมืองดอกบัว สหวิทยาเขตวาริน และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงค่ะ กิจกรรมภายในงานก็มีพิธีทางศาสนา พิธีระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เพิ่นมีผลงานการปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ และสร้างคุณประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา รวมถึงการมอบรางวัล ประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่น เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของจังหวัดอุบลราชธานี ให้พัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ